กลับมาช่วงนี้ด้วยเวลาของสเก็ตข่าวนะครับคุณสอนสวรรค์จะพาไปชมการเปิดหมวกร้องเพลงช่วยประสบภัยน้ำท่วมของศิลปินตัวน้อยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับสเก็ตข่าว ทุกคนก็สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ รวมถึงหนูน้อยตัวจิ๋วทำอะไรได้ทำค่ะ น้องอลิสอายุเพียง2 ขวบ 4 เดือนค่ะ ตอนแรกก็มาเที่ยวกับคุณแม่ แต่เห็นพี่ๆร้องเพลงเปิดหมวกรับบริจาคช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็เลยขอแจมกับพี่ๆร้องเพลงช่วยด้วยคนน่ารักมากเลยนะคะ สเก็ตข่าวต่อมาไปกันที่หมู่บ้านหนองมะกอกตำบลหนองนางนวลจังหวัดอุทัยธานี ที่นี่เขามีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพแรงงาน ระหว่างอบรมค่ะ มีเจ้าโบ น้องหมามาร่วมแจมด้วย โอ้โห เล่นกับทุกคนอย่างน่ารักน่าเอ็นดู จนกระทั่งมาเจอกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 โอ้โห โบทำหน้าแยกเขี้ยวยิงฟันใส่โอ้โหขู่ใส่ผู้ใหญ่บ้านไม่หยุดเลยค่ะ งานนี้ก็ทำให้ได้เห็นว่าน้องหมาน่ารักกับทุกคนยกเว้นกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ
Okay. Yeah.
โบจะไม่ชอบใครก็ได้ แต่ไม่ชอบผู้ใหญ่บ้านไม่ได้นะจ๊ะ และสเก็ตข่าวส่งท้าย ใครเต้นไม่ไหวถอยไป งานบุญงานบวชที่นี่มีคนจองเต้นแล้วค่ะ คุณยายตัวเป็นๆไม่ใช่ AI ลูกๆหลานๆหยุดเต้นไปแล้ว คุณยายยังบอกแตรวงห้ามหยุด ยายเพิ่งเครื่องติด งานนี้ขอเต้นลืมอายุกันหน่อยนะหลานๆ โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะพี่สาวสุดยอดในการเต้นเลยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าว สวัสดีค่ะ
จบข่าวแล้วนะครับ ชมเส้นทางบันเทิงแล้วต่อด้วยละครแผนรักฉบับร้าย และละครพริกกับเกลือเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ โยวิมุตโตนภัชติ ผู้หลุดพ้นแล้วย่อมไม่ถูกผูกมัด
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูทำเนียบขาวที่ประดับประดาด้วยของตกแต่งนะครับต้อนรับวันคริสต์มาสปีนี้สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐได้แรงบันดาลใจจากความสุข แล้วก็ความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงของความเป็นแม่ และชีวิตการทำงาน รวมทั้งยังเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 250 ปี การประกาศอิสรภาพสหรัฐในปีหน้าด้วยครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับเนยประภาดานะคะ มาดูกันว่าวันนี้มาทำงานที่ช่อง 7 เนยพกอะไรในกระเป๋ามาบ้าง เย้มาแล้ว อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าถือนะคะ กระเป๋า
แบก
แบก
เป็น the แบก
เป็นเดอะแบกอะเริ่มแรกเลย อ่ะ iPad
ไอ้ทำงานเนาะทำงานทำงาน
ทำงาน โทรศัพท์2เครื่องค่ะ รับบ้างไม่รับบ้าง ตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่พกนะ <laughs> ไม่รู้พกทำไมอะกระเป๋าตังค์นะคะ ส่วนนี้ก็กระเป๋าของใช้ใดๆต่างๆ มีครีมทาผิวค่ะ มีครีมทาผิว มีหวี เพราะว่าเราเป็นมนุษย์แบบผมยุ่งรุงรังโดนลมนิดหน่อย ก็กระเจิงน้ำหอมก็จะมีแบบมีแป้ง ใดๆ ก็มีเยอะมากแล้วนี่คืออะไร power bank power bank
หนักมาก
หนักมาก แต่ว่ามันแบบมันชาร์จได้เยอะ เพราะว่าบางทีเราออกมาจากบ้านยาวแล้วเราไม่ได้เข้าบ้านเอา อันนี้มีกระเป๋าเครื่องสำอางมีอีกแล้วนะคะ
อันนี้อะไรลิ
กระเป๋าลิฟ
ใด
ที่มีประมาณ1 2 3หมดยัง คือคนนึงมันจะทาลิปมีกี่ปาก6แท่ง <laughs> มีลิปทั้งหมด6แท่งแล้วคือ
โอ้
สีเดียวกัน ก็รู้สึกไม่ มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน แต่ทาออกมา มันเหมือนกันจ้ะ คือ <laughs> ยอดนักไลฟ์เราก็ต้องมี
สาวนักคอนเทนต์เหรอ
สาวนักคอนเทนต์เพราะว่าบางทีเราไปคนเดียวเราไม่ได้มีแบบผู้ช่วยไปใช่ไหมเราก็ได้ปุ๊บปั๊บตั้งถ่าย จะไลฟ์สดจะถ่ายคอนเทนต์ฉันก็พร้อมช่วงนี้ทำคอนเทนต์ค่ะ แล้วก็มีอันนี้คือ ยาอม ยาอมอันนี้หอมมากนะ เดี๋ยวไว้วันหลังก็ปักตะกร้าให้ ส่วนอันนี้ก็บัตรผู้ปกครองค่ะ
โอ้โห
ใช่เพราะเดี๋ยวทำงานเสร็จจะต้องไปรับลูกก็ต้องพกบัตรนี้ไป คือบัตรเนี้ยถ้าไม่มีเขาไม่ให้เข้าโรงเรียนไง เราก็ต้องเอาไป เพราะว่าเราไปส่งลูกตอนเช้าแล้วเราก็มาทำงานทำงานเสร็จเราก็ไปรับลูกเลย เป็นรูทีนค่ะ แล้วก็มีขนม มันจะมีช่วงหนึ่งที่ไม่กินขนมแล้วก็ช่วงเนี้ยเพิ่งแบบแอบนิดนึงนึกออกไหม เพราะว่าเรากำลังลดแป้งลดน้ำตาลลดโซเดียมต่างๆอยู่เพราะว่าพอขึ้นเลข3ปุ๊บก็รู้สึกว่าร่างกายเรามันไม่เหมือนเดิมเรากินแบบเดิมไม่ได้ถ้าเรายังทำพฤติกรรมแบบเดิมเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันแย่กว่าเดิมมันแย่กว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นพองั้นมันก็เลยหยุดไปช่วงนึงแต่พอมันหยุดน่ะแล้วพอมันได้กินแล้วมันเหมือนมันโหยอ่ะมันเหมือนมันแบบอ๋อในที่สุดฉันก็ได้กินแล้วมันก็อยากกินอยากกินอยากกินก็เลยพกมาแต่ก็พยายามห้ามใจตัวเองว่าเธอต้องไม่กินหมดมีหน้ากาก อนามัยอะป้องกันฝุ่นป้องกันอะไรใดๆก็ ใช่ช่วงเนี้ยเพราะว่าพออย่างที่บอกพอลมหนาวไปฝุ่นมา อะไรกันเนี่ยก็ต้องพกไว้นะคะ ของใช้จำเป็นหมดคือ เราอ่ะเป็นคนขี้ลืมไงแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเหลือดีกว่าขาดอะไรที่แบบว่าคว้าแล้วพื้นที่ในกระเป๋ามันพอก็คือใส่ไปก่อนเผื่อบางทีหน้างานมันจำเป็นต้องใช้มันแบบว่าเดี๋ยวอุ๊ยฉันลืมอันนี้ฉันก็คว้าโกยใส่กระเป๋ามาก่อน
ก็แบกมาให้หมด
ก็แบกมาให้หมดลำบากใครลำบากตัวเองค่ะ <laughs> ก็ฝากนะคะใครที่คิดถึงเนาะหลายๆคนบางทีก็จะบอกเอ้ยรอดูละครก็รออีกหน่อยนะคะคิดว่าในปีหน้านี้น่าจะได้ชมกันกับดุจจันทร์ด้านเมฆนะคะส่วนถ้าใครที่อยากเห็นเนยผ่านหน้าจอช่อง 7 HD ก็อย่าลืมติดตามในการเที่ยวบันเทิงสดนะคะส่วนอีกช่องทางก็คือช่องทางออนไลน์เนาะไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า TikTok ตอนนี้คือทำคอนเทนต์ทำอาหารอยู่เนย PPD นะคะแล้วก็ชื่อเลยคือเป็นเนยประภาดาเข้าไปก็จะเจอเลยคอนเทนต์ทำอาหารอยากให้ทำเมนูอะไรอยากให้ challenge อะไรคอมเมนต์มาเลยนะ
ช่อง 7 HD โดยคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการและคุณสุนีปริปุณณะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมของศาลาสุทธสิริโสภาจำนวน 100,000 บาทค่ะเพื่อสนับสนุนงานสร้างสรรค์กิจกรรมด้านดนตรีส่งต่อคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมให้แก่สังคมไทยและส่งเสริมศิลปินไทยให้มีเวทีแสดงศักยภาพในระดับสากลโดยมีอาจารย์ณัฐและคุณพวงเดือนยนตรรักษ์เป็นผู้รับมอบค่ะ โดยศาลาสุทธสิริโสภาออกแบบและสร้างโดยอาจารย์ณัฐยนตรรักษ์นักเปียโนและนักประพันธ์เพลงที่มีชื่อเสียงของไทยชื่อของศาลานี้มาจากพระนามของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาสร้างขึ้นเพื่อมุ่งหวังให้เป็นสถานที่สำหรับแสดงดนตรีที่ผู้ชมและผู้ฟังจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันผ่านเสียงดนตรีจากระบบเสียงธรรมชาติของหอแสดงซึ่งให้ลักษณะของเสียงที่ดีเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยโดยงานนี้อาจารย์ณัฐยังแสดงเปียโนให้ชมด้วยค่ะ
พระนามของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาเนี่ยมีความหมายกับชีวิตผมมากเลยนะครับเพราะพระองค์ท่านเนี่ยได้อุปถัมภ์ชีวิตผมในตอนที่ผมเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ท่านได้ประทานเปียโนหลังนี้ให้นะครับ ตอนที่เราสร้างโรงเรียนขึ้นมาท่านก็ได้อุปถัมภ์สร้างโรงเรียนให้เรา พอโรงเรียนเราครบ 25 ปีเนี่ยเราก็เลย สร้างศาลานี้แล้วขอพระนามท่านเป็นสิริมงคลนะครับ การที่สร้างศาลาขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะให้เป็นสถานที่ที่เยาวชนไทยนะครับ ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของเขาในสถานที่ที่ดีที่สุดเลยที่มีอะคูสติกธรรมชาติที่สวยงามนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ได้มาแสดงเนี่ยเขาก็มีความสุขที่ได้ยินเสียงที่เขาผลิตออกมาเนี่ยอย่างเต็มที่เลย คือว่า ห้องนี้มีลักษณะพิเศษที่มีอะคูสติกธรรมชาติที่ พิเศษมากเลย เสียงทุกเสียงจะได้ยินอย่างชัดเจน แล้วก็มีความกังวาน แล้วก็เสียงเนี่ยจะไพเราะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้อง หรือว่าเสียงเครื่องดนตรีทุกชนิด แม้กระทั่งเครื่องดนตรีที่มีลักษณะเสียงเบา เช่นกีตาร์หรือฮาร์ปเนี่ย ก็จะได้ยินทุกเสียงเลยนะครับ เพราะมันเงียบมาก แล้วก็เวลามีเสียงกังวานเนี่ยมันจะสะท้อนทุกคนได้ยินเท่าๆกันหมดเลยทั้งห้อง
และนอกจากนี้อาจารย์นัทยังได้มอบเพลงที่แต่งขึ้นใหม่เพื่อเป็นของขวัญให้กับช่อง 7 HD ในโอกาสที่ก้าวสู่ปีที่ 59 ด้วยค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นของขวัญให้ช่อง 7 แล้วก็ฟังแล้วทำให้นึกถึงสิ่งที่ผ่านๆมาหรือในประสบการณ์ที่มีกับช่อง 7 นะครับ ซึ่งทุกคนคงมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าช่อง 7 นี้ครอบคลุมรายการก็หลากหลายใช่ไหมครับ แล้วเวลาก็เป็นเวลายาวนาน อันนี้ผมก็หวังว่าเพลงนี้จะทำให้ระลึกถึงอะไรที่ดีๆนะครับ สวยๆ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ
โดนมีดบาด ปาดปิดแผลขนาดเล็กด้วย Liquid Plus พลาสเตอร์กันน้ำชนิดทาจากญี่ปุ่น เพียงทาเบาๆ ฟิล์มเคลือบติดแน่น ป้องกันน้ำและเชื้อโรค ไม่แสบแผลเมื่อโดนน้ำ Love Love กันน้ำติดแน่น ทา Liquid Plus จากญี่ปุ่น
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
โล่งเลยดิ แต่เนี่ยจะเป็นลมขมคอ
อายจัง
ไม่ต้องขี้อายละ ใช้นี่สวเดย์หนึ่งหยด น้ำหอมดับกลิ่นสุขภัณฑ์หอมสดชื่นสวเดย์หนึ่งหยดก็กลบกลิ่นพกพาง่าย
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรีย ต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น 3 เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย
รู้แล้ว ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวันแก้วโปเลย
หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
กลับมาช่วงนี้นะคะ มาชมเบื้องหลังของละครเรื่องแผนรักฉบับร้ายกันค่ะ
มาที่ละครแผนรักฉบับร้าย EP 2 คืนนี้ ตามมาดูลูกตื้อของหนุ่มภูมิเกียรติภูมิ ที่ปิ๊งรักนางเอกพิงพลอยประภาวดี ชนิดที่ตามจีบแบบทั้งมุ่งทั้งพุ่ง ประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าจะจีบสาวคนนี้ชนิดที่คอยเป็นเงาตามตัว
นะครับ ประเทศไทยร้อน
นางเอกไปไหนขอตามไปด้วย แม้ตอนกินข้าวก็ไม่เว้น แต่ก็มีคนมาคอยขวางอย่างกุ๊กกิ๊กกชกร มาถึงปุ๊บก็แสดงตัวให้รู้เลย ว่าฉันเนี่ยแหละว่าที่คู่มั่นนะ ต้องมาดูกันว่านางเอกจะทำยังไง ซึ่งภูบอกว่าตัวเองเล่นไปก็เขินไป เพราะไม่เคยต้องพุ่งตัวจีบสาวหนักขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
ผมเป็นพี่มุ่งเลย ผมจีบแบบออกนอกหน้าออกนอกตา เจอปุ๊บผมจะแบบเดินหน้าจีบ กินข้าวเราอุตส่าห์เอาของแบบพิเศษที่สุดในการทานอาหารไปให้ อย่างน้ำปลาพริกอะไรเงี้ย เราก็เอาไปให้เขา
ก็กินนะ
แล้วเขาก็ชอบ
เออเราก็ยังแบบอุ้ย
ซึ่ง
กิน
อร่อยจริงด้วย
อร่อยจริง
ผมก็ว่าทำไมเขาไม่ให้เบอร์ก็ให้น้ำปลาพริก
คืออยากให้ทุกคนรอดูนะ เพราะว่าแต่ละคนก็แบบมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าจะเลือกใครดี
และคืนนี้ก็เตรียมพบกับน้องเล็กแห่งบ้านพิมานเดชที่จะเปิดตัวมาอย่าง fierce เลยจ้าสำหรับสันก้องภพที่เปิดฉากมาก็มีเรื่องชวนทะเลาะกับน้องชายของนางเอกอย่างชายสมชาย ซึ่งในเรื่องคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่สายตาหมั่นไส้ชวนทะเลาะมาเต็มทุกครั้ง ขนาดฉากนี้ก็เกือบจะต้องวางมวยใส่กันซะแล้ว เริ่มเรื่องมาก็ตีกันขนาดนี้แล้วจะดีกันตอนไหนแฟนๆต้องตามลุ้นนะคะ
อยู่ๆก็มาจอดรถแล้วใช้พ่อเราขนของเนี่ยฮะขอดีๆก็อาจจะช่วยอยู่ แต่นี่คือแบบว่า ไม่ได้ใช้เราใช้พ่อแล้วด้วย เกือบโดนแล้วนะ ถ้าพ่อไม่ห้ามไว้นี่โดนแล้ว
โอ้จะเอาที่ฉีดน้ำมาฉีดแล้ว
ก็ฝากติดตามละครของเราสองคนด้วยนะครับ แผนรักฉบับร้ายแค่เปิดเรื่องมา EP ที่ 2 ตอนที่ 2
ก็แค่ ซัดกันหน่วงแล้ว
ซัดกันแล้วก็คือ
มีเรื่องกันแล้ว
ใช่ ก็คือจะได้เห็นซันใน character ใหม่บทบาทใหม่ที่ทุกคนดูแล้วทุกคนน่าจะหมั่นไส้ตามผมแน่นอน
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็คนนี้ก็เป็นเหมือนแบบคนดีรักครอบครัวไปเลย
ใช่ก็จะเห็นผมในชีวิตจริงในเรื่อง
เปิดโผเซอร์ไพรส์แฟนๆ ไปแล้วกับละครเรื่องใหม่แหวนรักข้ามเวลา ที่ได้คู่พระนางยูพิงค์ยูโรยศวรรษและพิงค์พลอยประภาวดี มาร่วมงานกันอีกครั้งในรอบ 3 ปี หลังจากที่สร้างตำนานคู่เพื่อนรักจนกระแสฮือฮา แฟนๆ เห็นโผนี้แล้วก็ใจฟูดีใจที่ทั้งคู่มีโอกาสมาร่วมงานกันอีกรอบ ร่วมด้วยบิวณัฐพล ชิงชิงคริษฐา ดรีมบุญฤกษ์และนักแสดงอีกมากมาย ซึ่งเรื่องนี้ fitting workshop และถ่ายทำไปแล้วค่ะยูโรบอกว่าเป็น character ใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ปีหน้าปักหมุดรอเลยนะคะ
ละครลวงยัง on air อยู่แต่ละครใหม่มาแล้วนะครับผมนั่นก็คือแหวนรักข้ามเวลาครับผมใช่ครับเล่นกับพิงพลอยประภาวดีใช่ก็ไม่ได้เจอกันนานมาก ก็มีโอกาสได้หวนกลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับผมครับก็ถ่ายทำไปแล้วก็ไม่ได้เก็บเงียบก็ไม่ได้บอกเฉยๆ character ที่ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันก็เป็น character ใหม่เป็นสัตวแพทย์ไม่เคยเป็นหมอเลย ก็สนุกดีครับก็ได้ถ่ายทำไปแล้วก็ได้อ่านบทได้เวิร์กช็อปอะไรเป็นที่เรียบร้อยก็ ก็เป็น character แล้วก็ เป็นบทที่สนุกเหมือนกันแล้วก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันครับก็ได้มาร่วมงานกับ เพื่อนที่เคยร่วมงานกันไปแล้วมันก็เลยไปด้วยกันได้ง่ายก็เลยถ่ายทำไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีมากๆเลยครับกับทีมงานนี้แล้วก็รวมถึงผู้กำกับก็เคยร่วมงานกันมาแล้วด้วยในไฟน้ำค้างรอชมอีกหนึ่งผลงานของผมแล้วกันนะครับสำหรับละครเรื่องแหวนรักข้ามเวลานะครับผม ปีหน้าเจอกันนะจ๊ะ
ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสสสำหรับวันนี้หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วเนยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สุขภาพอนามัยนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ดังคำกล่าวที่ว่า จิตใจที่แจ่มใส ย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง หากประชาชนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะมีสติปัญญาเล่าเรียน ประกอบสัมมาอาชีพ สร้างสรรค์ความเจริญต่างๆ ให้แก่ชาติบ้านเมือง ดังนั้นถ้าจะกล่าวว่า พลเมืองที่แข็งแรง ย่อมสามารถสร้างชาติที่มั่นคง ก็คงจะไม่ผิด พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระพันปีปกเกล้าปวงไทย เสด็จสู่สวรรคาลัย ลับแล้ว พระสถิตในดวงใจ ทวยราษฎร์ มิ่งขวัญทะเพลิดแพร้ว สถิตฟ้าบารมี สถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับมิกทองระยะและพิงค์พลอยประภาวดีในละครชุดแผนรักฉบับร้าย ต่อด้วยละครชุดพริกกับเกลือค่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากบอกว่ารักก็ได้แต่ซ่อนไว้ในใจ อยากให้รู้ว่าโชคดีแค่ไหน ได้มีเธอขอบคุณที่คอยห่วงใยและรักฉันเสมอ
สนับสนุนโดย ท้องเสีย ปวดท้อง แน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขอบคุณคนไทยที่ไม่ให้เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่ง จากสสส
สวัสดีค่ะ ดิฉันซารา เรียกว่า ซาร่าก็ได้ค่ะ ปัดทวีพี่มานเดช พี่ดินเหรอ
ระวังตัวใจขนาดเนี้ย คงไม่คิดว่าผมจะพาคุณมาทำอะไรหรอกเนาะ
บริษัทของเรามีปัญหาทางด้านการเงินใช่ไหมคะ
เพิ่งเข้ามาทำงานวันแรก มันใช่คำถามที่สมควรจะถามไหม คุณเป็นไรอ่ะ
ฉันกลัวได้แค่
ผมอโปพิมานเดชครับ หรือจะเรียกว่าน้ำก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เลิกบ้ากันได้แล้ว ใครจะไปเป็นแฟนกับยายน่าเกลียดนี่
ฉันขอเตือนอะไรแกไว้อย่างนะ ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก อย่าไปรุ่มร่ามกับเขา
ก็ไม่ได้รุ่มร่ามนะพี่ แค่ตามจีบอะ
พี่เก๊กตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะคะ พี่ดิน
พ่อเอามือประสานกัน